เหรียญแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเหรียญแท้ราคาหลักแสน นะคะเหรียญอ๋ออันนี้เป็นเหรียญวัดอันนี้ไม่ไม่ได้ปลอม เขาไม่ได้ทำปลอมนะคะหลวงพ่อโสธร อันนี้ออกมาเป็นวัตถุมงคลเฉยๆค่ะ เหรียญปราบหอก <coughs> ถ้าเป็นเหรียญแท้ราคาแพงแต่อันนี้เขาเป็นวัตถุมงคลเขาออก มาเพื่อที่จะเป็นของเอ่อเป็นเครื่องรางของขลัง เหรียญพวกนี้นะคะเนี่ยค่ะโอ้โหเสียดายจังเลยเขาเก่าเก่าเกินที่จะขายได้ค่ะขายไม่ได้จริงๆค่ะแบบนี้ นะคะไม่ได้รับซื้อ ค่ะเขาผุเกินนะคะ เหรียญเก่ามากเหรียญผุแล้วนะคะไม่ไม่เป็นราคาไม่ได้รับซื้อค่ะถ้าสภาพดีๆก็จะมีราคา นะคะดูนะคะแบบนี้ป้านาถไม่รับซื้อค่ะเพราะถามมาเยอะมากเลยถามมาเยอะมากรับซื้อไม่ราคาเท่าไหร่ค่ะ เพราะคนเขาส่วนมากก็จะเก็บอะค่ะเพราะเห็นเป็นของเก่านะคะของเก่าเขาก็จะเก็บไว้ แต่ขายไม่ได้ค่ะไม่เป็นราคารับซื้อนะคะเพราะเขาเขาชำรุด เหรียญชำรุดนักสะสมเขาไม่ไม่นิยมเนาะแล้วก็เหรียญนี้นะคะเหรียญสลึงเหรียญห้าสิบสตางค์ ปีสองพันห้าร้อยขออภัยค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท สิบสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท ยี่สิบห้าสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท เนี่ยค่ะ ยี่สิบห้าและห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยนะคะ รวมทั้งสิบสตางค์เนี่ย ห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท นี่ค่ะ ส่วนเนี่ยค่ะเหรียญห้าสิบสตางค์เหมือนกันนะคะดูให้ดีนะคะห้าสิบสตางค์สองสี่เก้าสามค่ะเหรียญนี้คือสองสี่เก้าสาม ห้าสิบสตางค์พศสองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เนี่ยค่ะ นะคะ สองพันห้าร้อยเหรียญละหนึ่งบาทสองสี่เก้าสามเหรียญละยี่สิบบาทค่ะสองสี่เก้าสามเขาก็จะมีเหมือนกับสองพันห้าร้อยเนี่ยค่ะหน้าเหรียญเท่ากันหน้าเหรียญชนิดราคานะคะเขาก็จะมี ห้าสตางค์สิบสตางค์ ยี่สิบห้าสตางค์และห้าสิบสตางค์เหมือนกันค่ะ สองสี่เก้าสามจะมีราคานะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ส่วนสองพันห้าร้อยเหรียญละหนึ่งบาท อันนี้ไม่มีอะไรปกตินะคะ เหรียญนี้ค่ะ บาทวัดบาทหงรับซื้อเหรียญละบาทห้าสิบสตางค์หรือหกสลึงเท่านั้นนะคะ จาก เอฟ ซี นะคะยังไม่เห็นชื่อค่ะยังยังยังหาชื่อ โอ้เหรียญเขาช้ำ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 ก็มีสวยก็มีโอเคหลากหลายอันนี้เหรียญอะไรหนอ อ่าเหรียญบาทปกติธรรมดาไม่มีอะไรเหรียญ ช่วยงาน อันนี้ก็จะเป็น ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะบอกกันเลยนะคะทุกคนนะคะบอกกันเลยว่าได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะมีได้นะคะอย่างดีบุกอย่างนี้ใช่ไหมคะเห็นไหมคะเขาผุใช่ไหมคะอันนี้ไม่เป็นราคาถ้าเป็นทองแดงอันนี้ ทองแดงถ้าเยินมากก็ไม่ได้ไม่ไหวเนาะ นิกเกิลเช่นกันค่ะถ้า เป็นเหรียญที่ปกติขายได้อยู่ก็โอเค ได้แปดบาทสตังรูนะคะ รับซื้อเหรียญละแปดบาทปกตินะคะแต่ถ้าเป็นนิกเกิล อ่ะตังรูนิกเกิลกับทองแดงแปดบาทแต่ถ้าเป็น ดีบุก ที่ผุผุนะคะอย่างนี้นะคะไม่เป็นราคารับซื้อค่ะ ไม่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 มีราคาไม่คิดตังค์ให้นะคะขออนุญาตนะคะและถ้าเป็นทองแดงอ่ะเดี๋ยวป้านาให้ดูเลยว่าแบบไหนที่ ที่ว่า เสียอ่ะอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้นะคะเสียค่ะชำรุดนะคะถือว่าชำรุดค่ะ อย่างนี้ไม่เป็นราคารับซื้อถ้าอย่างนี้แปดบาทนะคะเข้าใจตรงกันนะทุกคนเนาะ ป้านาพยายามบอกตลอดเลยนะว่าผุชำรุดไม่รับ ค่ะถ้า ปกติ รับเหรียญละ แปดบาทนะคะ อ่ะดูต่อ และอย่างนี้นะคะตังที่ หนึ่งสตางค์แบบนี้ ถ้าเป็นดีบุก ประหลอดเคลือบอยู่ ขาวๆอ่ะนะก็พอมีราคาสิบบาทยี่สิบบาทแต่ถ้าแบบนี้นะคะประหลอดเคลือบเขาล่อนหมดแล้วไม่ไม่เป็นราคานะคะแบบนี้ไม่ได้รับซื้อค่ะ ไม่มีราคารับซื้อนะคะ ไม่ได้คิดตังค์ให้นะคะ สภาพ อย่างนี้ก็ยังก้ำกึ่งเห็นไหมคะเขาผุอ่ะแบบนี้นักสะสมเขาไม่ซื้ออะค่ะขายต่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวป้านาก็จะพิจารณาให้ราคาตามพอสมควร ว่าอันไหนพอจะได้เท่าไหร่ อย่างนี้ไม่ต้องส่งมามันหนักเปล่าๆเนาะอย่างนี้ไม่รับซื้อแน่นอนนะคะเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้รับซื้อค่ะ อย่างพวกนี้พวกนี้นะคะเนี่ยอย่างกลุ่มนี้ ไม่รับซื้อค่ะเขาผุค่ะเขาผุเกินเกินที่จะ เกินที่จะเป็นของสะสมอะค่ะเขามีแต่จะชำรุดไปวันหน้า แบบนี้ไม่ไม่รับซื้อนะคะเดี๋ยวป้านาแกะให้ดูเลยก็แล้วกันเนาะว่าแบบไหนไม่รับซื้อ คนที่ยังไม่ เข้าใจจะได้เข้าใจคนที่ยังไม่เคยดูคลิป จะได้เข้าใจเนี่ยค่ะเป็นเหรียญเสี้ยวเหรียญอัดเหรียญเฟืองแบบนี้นะคะแต่ผุผุค่ะชำรุดแบบนี้ไม่รับซื้อค่ะไม่เป็นราคารับซื้อนะคะเขาชำรุดหมดแล้วอะค่ะ ยังไงก็ขายต่อไม่ได้แน่นอนนะคะ ไม่รับซื้อค่ะสภาพนี้นะคะไม่รับซื้อ เนี่ยค่ะดีบุกที่ป้านาบอกไม่รับซื้อดีบุกนะคะดีบุกพวกนี้นะคะไม่รับค่ะกลุ่มนี้คือไม่รับซื้อนะคะคนที่คิดจะส่งมาก็ไม่ต้องส่งนะคะแบบนี้คือไม่รับซื้อค่ะชำรุด